สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูนุ้ยจะพาเรามาฝึกอ่านสระอำนะคะ สระอำนะคะ เด็กๆ สระอำเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มีสระอา สระอาตรงนี้เห็นไหมคะ จุดแดงๆที่ครูนุ้ยกำลังวาดอยู่สระอาตรงนี้ และวงกลมข้างบนแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพยัญชนะนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า กำ กอำ กำ จำ จอำ จำ คำ คอำ คำ ตำ ตอำ ตำ ขำ ขอ อำ ขำ สำ สอ อำ สำ งำ งอ อำ งำ ยำ ยอ อำ ยำ ทำ ทอ อำ ทำ นำ นอ อำ นำ ดำ ดอ อำ ดำ ลำ ลอ อำ ลำ ทีนี้มาดูคำว่าต่ำนะคะ ตอ อำ ตำ ไม้เอก ต่ำ ต่อมา ไหนเด็กๆลองฝึกอ่านดูซิว่าคำนี้อ่านว่ายังไง อ่านดูรูปภาพประกอบนะคะ คำนี้อ่านว่าส้มตำใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าต้มยำ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่ากำไล คำนี้ล่ะคะ คำนี้อ่านว่าดำนา วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ